ถ้าเราอยากจะป้องกันหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นอยู่ก็ตามอาหารที่ควรเลือกรับประทานสำหรับคนที่ความดันโลหิตสูงหรือ
ค่ะ
ไม่อยากจะให้ความดันโลหิตสูงควรจะเป็นอะไรฮะอาหารประเภทไหนครับ
อาหารประเภทไหนดีใช่ไหม
ครับ
ก็คือในทางการแพทย์เนี่ยเราก็จะแนะนำอาหารชื่อว่าอาหาร DASH นะคะ
อืม
DASH เนี่ยมันก็จะย่อมาจาก Dietary Approach to Stop Hypertension ซึ่งตรงนี้ก็คือการใช้อาหารเพื่อที่จะไปหยุดความดัน นั่นคือการใช้อาหารเป็นยานั่นเองจะได้ไม่ต้องไปพึ่งยาความดันมาก
อืม ครับ นี่อันนี้ อันนี้สำคัญมากแล้วอาหารประเภทไหนเป็น
ค่ะ
DASH ครับพี่มันคืออะไรบ้างฮะ
อ่า อาหาร DASH นั้นได้แก่อาหารที่เราเอ่อเพิ่มผักผลไม้นะคะ
ครับ
ผักที่มีสีหลากหลายนะคะ ผักห้าสี
อืม ฮะ
กินผักห้าสีห้าส่วนอะไรอย่างเงี้ย
ห้าสีเขียวเหลืองแดงส้ม
อ่าม่วงเพราะว่าแต่ละสีเนี่ยเขาก็จะมีตัวโพแทสเซียมด้วยตัวโพแทสเซียมเนี่ยก็คือจะเป็นตัวที่จะช่วยลด
อะไรเงี้ย โพแทสเซียม
โซเดียม พอลดโซเดียมได้ก็จะลดความดันด้วย
อ๋อ
นะคะ มีงานการศึกษามากมายที่บอกว่าการทานอาหารผักผลไม้เยอะๆ
ครับ อืม
แล้วก็มีโพแทสเซียมสูงเนี่ย
ครับ
ก็จะช่วยลดความดันได้นะคะอันนี้เป็นข้อมูลที่เราอยากจะถ่ายทอดให้กับทั้งคุณแอดแล้วก็ท่านผู้ชมทราบด้วย
อ๋อ ครับ
นอกจากนั้นแล้วก็คือต้องลดไขมันด้วย
ลดไขมัน
นะคะลดไขมันนะคะ ในเมนูอาหารนั้นต้องลดไขมันอิ่มตัว ลดคอเลสเตอรอลนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็ทาน good fat แทน
อ๋อมันมันมีผลด้วยเหรอฮะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีผลใช่แล้วก็ถ้าเป็นอาหารหลักก็เน้นเป็นพวกธัญพืช
เหรอฮะ
เป็นข้าวกล้องอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
Good fat อยู่ในอะไรบ้างครับ
Good fat เนี่ยก็คือน้ำมันที่ดีนะคะเราเลือกน้ำมันที่ถูกต้องนะคะ
ไขมันดีเนี่ยฮะ น้ำมันที่ดี ครับ
น้ำมันไหนใช้ผัด น้ำมันไหนใช้ทอด
อ๋อ
หรือว่า ในถั่ว
ครับ
ในถั่วนัทนะคะ หรือถั่วเปลือกแข็ง
อืม
ถั่วลิสงบ้านเรา หรืออัลมอนด์พี่ป้อมชอบนะคะเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ
ได้เลย อ๋อถูกนะครับ อืม